ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องมานาลีชาแนล วันนี้มานาลีชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะ ตอนบ่ายโมงครับผม ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าแล้วเนาะครับเนาะ เอาวันนี้พระเจ้าเรือฟองน้ำแบบผสมประกอบปานใดครับผม เดี๋ยวจะพามาลองลงน้ำพายเรือเข้าไปตีฝั่งข้างในนู่นนะครับเนาะ ฝั่งที่เฮาเข้าไปบ่ถึงครับผม เดี๋ยวจะลองเอาเรือเข้าไปตีเบิ่งข้างในนะครับเนาะ ว่าจะได้โตบ่ได้โตครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็มารอรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดผมเตรียมโต เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเนาะ ไปครับ ครับผม แล้วตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจะยกเรือลงน้ำครับผม ครับผม เรือฟองน้ำก็จะหนาครับผม ก็ถือว่าลอยน้ำได้ดีครับผม เพื่อเข้าหมายยากๆ แน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามาทุกครั้งนี้มีแต่ยืนตีรอชายฝั่งครับผม มานี่ก็เป็นครั้งแรกครับผมที่เอาเรือฟองน้ำเข้ามาลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวใดก็มาติดตามรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ ว่ามันจะหมานบ่หมานครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมยกเรือไปเบิ่งกันครับ ครับผม ตอนนี้เตรียมเรือเตรียมเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อุปกรณ์ใส่ปลากับถังใส่ปลาเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะทำการเคลื่อนลงไปในน้ำนะ เดี๋ยวผมจะออกไปทางนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปตามลมนี่ครับผม เพราะว่าพายเรือทวนน้ำคงจะบ่ไหวครับผม เดี๋ยวผมจะตีเลาะๆ ฝั่งทางพุ้นเนาะครับนะ ฝั่งตรงข้ามครับผม เดี๋ยวใดก็มาติดตามรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ ว่ามันสิหมานบ่หมานครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลีชาแนลนะครับเนาะ มันสิหมานบ่หมานมันก็บ่รู้กันครับผม เดี๋ยวใดก็มาติดตามรับชมผลงานนำกันยาวๆ นะครับเนาะ ครับผม คลิปวันหยุดครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม เชิญครับ เดี๋ยวผมจะดึงเรือลงก่อนนะครับเนาะ ออกเดินทางกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เรือได้ลงสู่น้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเรือนะครับนะ นี่เลยครับผม ไป ออกเดินทางกันเลยครับผม ยังไง ไม่รู้ เดี๋ยวจะพายข้ามไปฝั่งทางนะครับเรือก็จะหมุน แน่ครับผมเพราะว่ามัน เป็นเรือฟองน้ำ นี่นะครับผมบรรยากาศ วันนี้เจอพันท้ายนรสิงห์ครับผม มาเบิ่งคลิปแปลกๆกันนะครับนะมานี่ จะได้โตบ่ได้โตครับเดี๋ยวจะลองตีเข้าไปในป่า ในภูมิไม้ข้างในลองเบิ่งนะครับนะ แต่มันนี่ก็ลมแห้งครับผมคิดว่าน่าจะไปเร็ว ลมแห้งครับผม เดี๋ยวผมลองตีเบิ่งจากไม้ก่อนนะครับนะ จะตียัด เข้าไปใต้ พุ่มไม้ครับผม เพื่อมีโตนะครับนะ โอ้ยเรือไปอย่างเร็วเลยครับผมโดนลมครับ นี่ครับผม โอ้ปานติดเทอร์โบครับเรือ ไปอย่างเร็วเลยครับ นะครับเดี๋ยวผม พายเรือเขาฟังก่อนนะครับนะ จะลองตีบางน้ำฟังน้ำข้างหน้าครับ มีโตป่ะครับ เพราะว่าปกติส่วนมากจะบ่ได้เข้ามาตีฟังทางนี้เลยเนาะครับเนาะ หมุนแล้วครับเรือหมุนแล้ว โอ้ปลาน้ำ โอ้ปลากัดครับผม โอ้ยน้ำมากัดมาพี่ โอ้เดี๋ยวนะครับ เคลียร์สายกันครับเมื่อกี้นี่ วัดพอตึงมือเลยครับผม เห็นปลาน้ำมา ครับผมต่อการเปิดเขานะครับ ว่าเขาตะขอครับผม อุ้ยอยู่แล้วครับผม มาแล้ว นี่ครับผม มาแล้วหนึ่งแต้ม ปลาช่อนของเรามาแล้วครับผมหนึ่งแต้ม นี่เลยครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวนะครับ หลังจากที่ตีลอยจนโดนครับผม หนึ่งแต้มของเรา กับเรือ ยางของเราวันนี้ นี่แหละครับผม หนึ่งแต้มสุดยอดครับผมเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับนะ สุดยอด กบยาง กบตุ่มสีเขียวครับผม หมานลงคอ สุดยอดครับ สุดยอดทุกปลา ฟ้าก็ดำมืดมาแล้วครับผมนะครับเร่งสปีดจังไหนนะครับเนาะ ถึงที่จอดเรือเรียบร้อยสุดยอดครับบรรยากาศฝนก็จะตกนะครับเนาะฝั่งด้านล่าง ฟ้าดำแล้วครับผมได้พายเรือเขามาไว้ก่อนครับผม บรรยากาศกันเย็นๆครับผมแต่ว่าจะมีฝนนะครับเนาะเก็บของกันแล้วครับผม แล้วค่อยไป เดินตกอยู่แล้วน้ำชายฝั่งเอานะครับเนาะครับ นะครับ ลุยกันต่อนะครับนะตอนนี้ก็เก็บเรือ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ ตกปลาอย่างเดียวครับ เดี๋ยวอย่างไรมารอรับชม ผลงานกันนะครับนะว่าสิมานประมาณครับผมไปครับ ครับผม สามเหยื่อที่ใช้มานี่ผมจะ ตีเป็นเท็กซัสลิกนะครับนะ ได้ซื้อมาใหม่ครับผมหลังจากที่ไม่เคยศึกษา เรื่องเหยื่อเลยครับผม เห็นทรงมันเป็นรูปที่ตั้งตัวปลาเนาะครับก็เลย ว่าเป็นปลาอย่างเลยครับผม เดี๋ยวมารอรับชมว่ามันสิมันบ่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะย่างไปเรื่อยๆนะครับนะ ตีไปเรื่อยๆครับถ้าเหยื่อนี่บ่กินแล้วก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับผมครับ ครับผมสภาพอากาศตอนนี้ฝน เริ่มจะตกแล้วเนาะครับนะ ฟ้าฝนเริ่มดำแล้วครับผมเดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับนะ ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 5:20แล้วเนาะครับนะเดี๋ยวผมเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม แต่ผมประกอบการวันนี้ผมได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะครับนะแต่ผมก็จะปล่อยปลาลงไปครับผม นะครับ ผมก็จะปล่อยปลาลงไปนะครับนะ ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติครับผมตัวปลา ไปครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมาท่านเอาไป ทางลูกไป ไปครับ ปล่อยไปแล้ว นะครับ ดุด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  สู้ๆ ไปแล้วครับผม โอเค ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับนะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชม จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานะลี ชาแนลได้คลิปดีๆต่อๆไปนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้มานะลี ชาแนลขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ